ก็ต้องขอโทษทางคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ พนักงานสวนเราในการปฏิบัติหน้าที่ล่าช้า นะครับ ก็สืบเรื่องจากเรื่องนี้นะครับที่ปรากฏเป็นข่าว นะครับในสื่อต่างๆนะครับ เรื่องนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้สั่งการให้ทางทางท่าน พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์แล้วก็ท่านพลตำรวจโทธนาธนายุทธ วุฒิจรัสดำรงนะครับ ท่านรองผบตรและผู้ช่วยผบตรนะครับ ก็ได้สั่งการ ลงมายังผมนะครับพลตำรวจตรีสุคนธ์ ศรีอรุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็หลังที่ผมประชุมเสร็จ เริ่มประชุมตั้งแต่เมื่อเช้าก็สิบ สิบนาฬิกาก็รีบเดินทาง มายังสถานีตำรวจภูธรพนมดงรักนะครับ หลังที่รับทราบข่าว นะครับ จากการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ ในส่วนแรกนะครับ ก็ต้อง กราบขอโทษทาง ทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับ ที่พนักงานสอบสวนเราอาจจะทำงานล่าช้า แล้วก็ การรายงานเหตุนะครับ ก็ไม่รายงานให้ทาง ผู้บัญชาทราบนะครับ ตั้งแต่เมื่อเกิดเหตุ ทำให้การการพี่น้องประชาชนก็เป็นไปด้วยความไม่เรียบร้อย ในส่วนของการดำเนินการทางวินัยผมก็จะได้ดำเนินการ มีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนไปประจำสปก.ที่พจวสุรินทร์นะครับ ในส่วนของการสอบสวนนะครับ ผมก็ได้ วันนี้ได้นำพนักงานสอบสวนหญิงนะครับ มาสอบสวนด้วยนะครับ ในคดี การกล่าวหามีการข่มขืน นะครับ คดีนี้ก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่า ผู้ผู้ต้องหานะครับ ซึ่ง พฤติการการกระทำผิดเนี่ยไม่มีความ หวั่นเกรง นะครับ ต่อสังคมนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมีเกิดขึ้นในสังคมแล้วนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะ ผู้ที่ให้บริการสาธารณะนะครับ ซึ่งเป็นรถสาธารณะ ซึ่งก็ ประชาชนเราไว้วางใจนะครับ ที่มอบความไว้วางใจเนี่ยฝากฝากชีวิตไว้นะครับ ในการเดินทาง นะครับ ก็มาเกิดเหตุ เรื่องนี้ก็เกิดเกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าตัวของน้องผู้เสียหาย ก็ไม่ได้นำเรียนให้คุณแม่ทราบ คุณแม่ก็สังเกตเหตุการณ์ของน้องเนี่ยมีพฤติกรรมผิดปกติ นะครับ ก็เลยแจ้งให้คุณแม่ทราบ คุณแม่ทราบเรื่องวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เดินทางมาที่พนักงานสอบสวน มาพบพนักงานสอบสวน ที่สถานีตำรวจภูธร พนมดงรักนะครับ ก็ ในส่วนของการรับแจ้งความไว้ก็มีการลงประจำวันรับแจ้งความไว้ตรวจสอบแล้วก็ลงประจำวันรับแจ้งความไว้ แล้วก็ รับคำแจ้งความไว้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้รายงานเหตุน่าสนใจให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะครับท่านผู้กำกับท่านพันเอกนพดลพินิจอักษรนะครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพนมรักก็เพิ่งทราบเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ใช้เวลาล่วงเลยไปถึงสองวันถึงจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ นะครับเราก็เลยไม่ไม่ได้รับแจ้งเหตุ ซึ่งหลังที่สื่อนำเสนอไปแล้วโดยเฉพาะภูธรจังหวัดเนี่ยก็ไม่รับทราบเลยก็เพิ่งจะรับทราบหลังจากหลังที่สื่อมวลชนนำเสนอ นะครับแต่ก็ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็รีบเดินทางลงมาในในเช้าวันนี้เลย นะครับก็ได้สั่งการผมมา พร้อมทีมงานสืบสวนของจังหวัดด้วย นะครับก็นำขณะนี้ก็ได้เราได้ตัวผู้ที่กระทำผิดมาแล้ว นะครับอยู่ระหว่างการสอบสวน นะครับส่วน น้องผู้เสียหายเราก็เอาพนักงานสอบสวนหญิง นะครับซึ่งคดีนี้ก็เป็นคดีที่ละเอียดอ่อนนะครับก็ต้องใช้พนักงานสอบสวนที่เป็น เป็นผู้หญิงด้วยกันเป็นเพศเพศเดียวกันก็จะได้มีอะไรจะได้สอบปากคำให้ละเอียดเจาะลึกลงไป นะครับก็ คดีนี้ก็ รับปากคุณแม่ครับว่าเราจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ สิ่งที่คุณแม่เป็นห่วงเป็นกังวลนะครับเราก็จะดำเนินการให้เกิดความเรียบร้อย นะครับ นอกจากนั้นคดีที่คุณแม่นำเรียนมานะครับคือ พฤติกรรมของผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับ หรือผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ มีพฤติกรรมซึ่ง ตามที่คุณแม่แจ้ง